พบกับ Channel ice my friend นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนกู้ภาพคืนโดยไม่ต้องใช้แอปอะไรเลยนะคะ มันง่ายมากนะคะ ทุกเครื่องก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรืออะไรก็ตามนะคะ ว้าย อย่างแรกนะคะแล้วก็กด อันนี้จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ให้กดเข้าไปที่นี่เลย แล้วก็เลื่อนนะคะ เจอคำว่ารูปภาพให้กดเข้าไปนะคะ อุ้ยมันไม่เกี่ยวนะ <laughs> แล้วก็ให้หารูปภาพนะคะ อันจะเป็นรูปภาพที่เรา ใช้ไปแล้วทั้งหมดแล้วก็ลบไปนะคะ นี่คือลบไปหมดแล้วนะไอ้พวกนี้ สามารถเอาไหนก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวจะให้ดู สมมติว่าจะเอาภาพนี้ ให้กดที่จุดจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่าบันทึกลงในอุปกรณ์ ก็ลบนะคะ ก็ กดออกนะคะ ขอลบอันนี้ทิ้งก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ ให้เรากดเข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ แล้วก็กดอัลบั้มนะคะ นี่นะคะค่านี้นะคะ ภาพที่เราอัปโหลดที่เราลบทิ้งไปมันก็จะอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะคะ เย้ทำได้หมดนะคะ ทั้ง Android และทุกที่ไม่ใช่ Android ก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องไปโหลดแอปอะไรนะคะ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์